อ่า บางส่วนยังไม่เป็นแถวนะครับ บางส่วนยังไม่เป็นแถวพร้อมผมจะให้สัญญาณฝ่ายเทคนิคเปิดเพลงเลย พร้อมได้ยังนางรำประจำที่เรียบร้อย ทุกจุดหรือยัง
เมธาสุรวิทย์นะครับ นะครับเพลงประจำตำบลทุ่งไชยครับ
ในแง่ประชาสัมพันธ์ เข้าแก่ง
รบอย่างสูง กระผมนายสว่างดวงอาจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งไชย ทุ่งไชยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ตาราง ยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภออุทุมพรพิสัย ประชาชนเข้าถึงบริเวณ ด้านสุขสุขภาพครบถ้วนทุกกลุ่มอายุ การไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงทุกหมู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลักษณะภูมิศาสตร์ตำบลทุ่งไชยเป็นตำบลที่อยู่ตอนล่าง หมู่ที่เจ็ดคือห้วยสำราญและห้วยวะไหลมาจากทางทิศใต้ จากและจากทางทิศเหนือ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนผู้ผลิตผู้ประกอบการ
ก่อนอื่นผมก็ขอกราบเรียนพี่น้องชาวตำบลทุ่งไชยทุกท่านครับ ท่านไม่ติดภารกิจสำคัญจำเป็นจริงๆนะครับ ท่านก็จะไปเยือนในทุกพื้นที่ ในวันนี้ท่านติดภารกิจจากนอกเหนือจากเป็นเมืองรองแล้ว อยากให้พัฒนาเป็นเมืองหลักในในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม เพื่อรองรับการมาเยือนทั้งนักท่องเที่ยว ทำการผลิตพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมีมาตรฐาน
รวมสองรวมสองไม่รวมสอง ได้แล้วครับ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ครับผู้ใหญ่จะได้ไม่เขา ใส่ฝาใส่ มีเสียงแล้ว คนรอบสองนะครับเบิดแล้วเบิดแล้วท่านหัวหน้าส่วนท่านผู้ว่าได้ท่านรองผู้ว่ารออยู่บนเวที ต่อไปการแข่งขัน อาจารย์ผาเชิญหน่อยครับประกวดสินค้าผลิตภัณฑ์ คุณครูละออชัยโยธาคุณครูอัญชนาเวียงสีมาอ่าอ่าครูละอออยู่ตรงนี้แหละครูกานิกาคำเครื่องอยู่ด้านในเสร็จแล้วก็มาหมู่ที่เจ็ดครับหมู่ที่เจ็ดตอนนี้ท่านประธานมาถึงหมู่ที่เจ็ดแล้วบ้านโนนแดงโนนม่วงครับเป็นบ้านริมห้วย เหลือแค่นี้ขายขายเกือบหมด หมู่นี้นาแปลงน้อยมีปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย ให้
คือวางสั้นคือวางสั้นมากหลายๆอยู่ได้แข็งใจอยู่ได้
มามา
เอาตักเลยครับสิบบาท แล้วก็ ประธานสภาก็อยู่นะครับ ประธานสภา อรพินศรีบางนะครับมีปลาคอใหญ่นะครับ
ค่ะบ้านเราค่ะ ค่ะแต่ของประธานเองค่ะ มีเยอะมากนะคะท่าน
ที่ยังหลายๆ
นั่นแหละอยากโฆษณาอย่างนี้ล่ะ
เออนี่
ซึ่งอยู่หมู่ที่สามแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสราวุธเรืองศิรินะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ทำการแข่งขันจับปลาช่อนแต่งตัวซิ่งที่สุดในวันนี้มีปลาช่อนตัวใหญ่ๆ
โอ้ผู้ใหญ่ต้อมก็สิ่งคือกัน
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเยอะแยะมากมอบให้กับท่านพ่อเมืองของเราด้วยนอกจากจะให้ท่าน
ผู้ใหญ่
ประธานของเรานะครับท่านรองชัยยงเมธาสุรวิทย์มอบให้กับพ่อเมืองของเราด้วยท่านนายอำเภอ พระสินธาสิรินะครับ